นี่มันที่ไหนวะเนี่ย แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน แต่ช่างมันเถอะ เพราะยังไงเดี๋ยวเดินเดินไปเดินมาก็เจอเองแหละ แล้วก็ต้องไปตามหาเพื่อนอีก โอ้ย น่ารำคาญ แล้วนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ตอบดิวะ เฮ้ย เดี๋ยว แกอย่าเข้ามา เฮ้ย แกอย่าเข้ามา เฮ้ย แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันเนี่ย แต่ช่างมันฉันไม่สน เอาละจะไม่เริ่มกันต่อแล้วเราอธิบายบทกัน บทที่1 Pain of Pain บทที่2 Forsaken Meme บทที่ผ่าน End of Pain and Everything ไปดูกันต่อเลย
ชูไทม์ช่วยฉันด้วย
เป็นใคร อย่าไม่ต้องมาพูด
ฉันยังพอควบคุมร่างกายตัวเองได้อยู่
แกโดนฉันแทงแน่
นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ไปตายซะ อย่า
โอ๊ย
เฮ้ย
แกจะได้ตาย
แล้วมันพูดเที่ยอะไรของมันวะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วมันอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันบอกแล้วไง แกจะได้รับความเจ็บปวดอย่างสาสม แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันอีกแล้วเนี่ย แล้วแกเป็นใครกัน
ฉันเป็นผู้เดินทางจากกาลเวลาน่ะ
อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ
นายต้องฆ่าเพื่อนของนายทั้งหมดละ
แต่ฉันต้องทำอย่างนั้นจริงอะดิ
นายต้องทำ
ฉันไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่
ช่างมันเถอะ โอเค จบต้นกำเนิด The Twisted Noob แล้ว <laughs> แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อ อ้าย จะได้เป็นกำลังใจในการทำบทที่1 Pain of Pain